สวนนงนุชพัทยาจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาพาแม่เที่ยวฟรีที่สวนนงนุชพัทยาโดยนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าทางสวนนงนุชพัทยาได้ให้ความสำคัญในวันแม่แห่งชาติหรือวันแม่ของประเทศไทยซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาของทุกปีจึงได้จัดกิจกรรม สิบสอง สิงหาพาแม่เที่ยวฟรีณสวนนงนุชพัทยาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบไทยเที่ยวไทยและเป็นการท่องเที่ยวแบบครอบครัวโดยสำหรับวันแม่ปีนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษวันเดียวเท่านั้นสำหรับคุณแม่ที่มาเป็นครอบครัวสามารถเที่ยวชมสวนนงนุชได้ฟรีโดยคุณแม่เข้าฟรีครอบครัวละหนึ่งท่านสามารถเที่ยวชมสวนสวยมากกว่า ห้าสิบ สวนบนพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่และสามารถซื้อบัตรชมการแสดงนงนุชโชว์และช้างแสนรู้ในราคาเพียงท่านละ สองร้อย บาทพร้อมกันนี้สวนนงนุชพัทยาจะมีรอบการแสดงนงนุชโชว์และการแสดงช้างแสนรู้วันละสี่รอบคือรอบเช้า สิบนาฬิกาสามสิบนาที สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรอบบ่าย สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้สูงอายุในเดือนสิงหาคมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังคงใช้ได้เหมือนเดิมเด็กที่มีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรเข้าฟรีและผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเข้าชมสวนฟรีทุกวันศุกร์